ดนมาตลอดแหละเวลาพูดเรื่องเงินทองอะ่ะมันจะมีคนมาบอกว่าอยู่อย่างพอเพียงดีกว่าเป็นดินรนทำไมเงินทองความร่ำรวยไม่ทำให้เรามีความสุขตายไปสุดท้ายก็เอาไปไม่ได้สักบาทถูกครับถูกเลยแต่ปัญหาคือตอนนี้มึงยังอยู่ไงครับมึงยังไม่ตายมึงจะอยู่อย่างลำบากัำหาอะไรเนะียเมื่อมึงมีแรงมีความสามารถผมเห็นในพวกชอบพูดพอเพียงพอเพียงอะ่ะพอมีวิกฤตปุ๊บต้องใช้เงินมาปุ๊บแม่ง่าสาัา่งแล้วเขาก็พอเพียงหลอกตัวเองแล้วที่มึงั็ไม่ได้พอเพียงเี่ยมึงขี้เกียจพอเพียงไม่ได้แปลว่ายอมจนคนส่วนใหญ่แม่งชอบว่าเขาก็ เอจะได้ไม่ต้องทำปัญหาอะไรมากขึ้นก่อนจะพอเพียงนะมึงเคยพยายามหรือยังในหลวงท่านบอกว่าพอเพียงนี้ก็หมายความว่ามีกินมีอยู่ไม่ฟุ่มเฟือยไม่หรูหราก็ได้แต่ว่าพอสื่อแม่งต่างมาแค่เนี้มึงก็ได้ยินอยู่แค่นี้ยมึงก็เลยพอเลยหาเช้ากินข้าแม่งเลย ถึงอนาคตเลยไม่วางแผนหาเลยเลยนนั้นที่สองต่อไปเนี่ยในหนดท่านบอกว่าจะพุ่งเอยก็ได้หรูหราก็ได้ถ้าทำแล้วมีความสุขมึงก็ทำได้มึงจะมีมากขึ้นไปอีกหรูหราขึ้นไปอีกก็ทำได้ถ้าเกิดมึงไม่เบียดเบียนใครมึงีได้สร้างได้ตามอัตราภาพของมึงเลยหมายความว่าไงเฮ้ยถ้าหมายความว่าถ้ามึงยังมีแรงมีสติปัญญามีกำลังมีความสามารถมึงไม่จำเป็นต้องมาอยู่ที่คำว่าพอเพียงมึงขยายตัวเองได้มึงไปต่อได้ตามอัตราภาพอัตรา ตัวมึงภาพหรือภาวะแปลว,ว่าสิ่งที่เป็นแปลว,ว่าบีอิงถ้า b e อิงความเป็นตัวตัวเนื้อแท้ของมึงมันเอาจริงเอาจังมันมีพลังงานมันทยนันมันมีไฟมันมีฝันมันไปต่อได้ มันจะมาอยู่ที่คำว่าพอเพียงในความหมายของการที่ไม่ต้องทำหาอะไรเพิ่มแล้วเนี่ยมันไม่ได้มันคือขี้เกียจมันคือใช้ชีวิตไม่คุ้มอุอากาสาโคเจตถิเฮ้ยอุดฐานสมมาทาราคาสมมาทากาลยาณนมิตรตาสมมาชีวิตาหาเงินได้ใช้เงินฉลาดเก่งกาลผู้คนดำเนตนเหมาะสมหาเงินได้อย่างเดียวมันยังไม่จบมันต้องฉลาดใช้เงินเหือนลือกคบคนและที่สำคัญคือรู้จักแล้วก็เข้าใจตัวเองเป็นอย่างดีทําอะไรเหมาะสมกับตัวเองอย่างแท้จริงแบบนี้มันถึงจะครบได้เงินมาเท่าไหร่แบ่งสี่ส่วนใช้หนึ่งเก็บหนึ่งลง กันเยอะแยะเขารู้ไงว่าเขาเลิกแล้วก็าต้องแบ่งปันต่อ ก็พลังงานเขาเหลือเวลาเขาเหลือความสามารถเขามีมึงจะมาห้ามไม่ให้ใหเขาส่งต่อความรู้ได้ไงไม่ใช่คิดถึงมึงนี่รวยแล้วพอแล้วกูกั๊กนะคนอื่นเป็นไงตายห่าไงกูไม่สนใจกูรอดแล้วพอบทความหนึงแม่งเขียน low cap มากแ,แม่งบอกสมัยนี้ผู้เชี่ยวชาญเยอะเยอะดิเยอะคนเก่งคนสำเร็จมันมากขึ้นแม่งบอกผู้เชี่ยวชาญตัวจริงจะต,ตายหมดเพราะว่าผู้เชีย่ยวชาญใหม่ๆดังกว่าเอ้าก็ถ้ามึงเชี่ยวชาญจริงมึงก็ต้องมา r k e t t i ตัวเองให้เป็นเิ่งเรียกร้องหาอะไรอ่ะแสดงว่ามึงไม่ได้เก่งจริงเลยนี่มันโลกใบใหม่แล้วเว้ยโลกเป็นยังไงแล้วมึงไม่่เเข้าาใจวดิสหรอมึงเป็นผู้้เชชีี่ยยวาญในนุคแล้วมึง ศักดิ์สิทธิ์มากเลยมึงอ่ะทำตัวไปสารภูิเลยก็สมควรแล้วที่มึงจะตายหาไปของความเชี่ยวชาญของมึงมึงเชี่ยวชาญแล้วมึงต้องเรียนรู้ในส่วนที่มึงไม่เชี่ยวชาญมึงเก่งจริงแต่มึงไม่มีชื่อเสียงมึงต้องพิจารณาตัวเองแล้วมึงยังขาดอะไรอยู่แล้วมึงก็ไปเรียนรู้ไปเติมไปเพิ่มตรงนั้นบทความเดียวกันแม่งบอกผู้บริโภคไม่มีความสามารถในการแยกแยะว่าใครจริงใครปลอมมึงดูถูกผู้บริโภคมากไปแล้วครับ คนสมัยนี้ฉลาดจะตายห่าเตี่ยได้ที่หายความคิดแม่งโลกแค่แบบนี้สเกียนที่เจ้าใหญ่ผมนี่ฟอลโล่ทุกแพทฟอร์มเลยนะไม่เป็นไรก็อ่านอื่นเห็นชื่อให้ห่านี่ก็ไม่อ่านแค่นั้นนะพัฒนาตัวเองพัฒนาความรู้สุดท้ายแล้วเรานี่แหละจะเป็นที่ปรึกษาเป็นผู้เชี่ยวชาญให้ตัวเองได้ดีที่สุดตอนที่เราต้องปรึกษาตัวเองจะปรึกษาตัวเองในเวอร์ชันไหนเวอร์ชันที่งงงงแบบนี้หรือว่าเวอร์ชันที่พัฒนาแล้วเออนั่นแหละมันคิดง่ายๆชีวิตไม่ได้มีอะไรยากขนาดนั้นอย่าให้คำว่าพอเพียงมาทำให้เราไม่ทา ครับผมกองเบนครับคลิปของผมทุกคลิปท่านสามารถแชร์ได้นะครับไม่มีลิขสิทธิ์สำหรับท่านที่คาดหวังให้ผมพูดเพราะขึ้นผมต้องขอโทษจริงๆครับผมไม่สามารถทําแบบนั้นได้เพราะมันไม่ใช่ตัวผมแต่อย่างไรก็ตามนี่คือคำสัญญาครับผมพูดหยาบแต่ผมไม่เคยพูดต่ำเพราะฉะนั้นแล้วลองเปิดใจให้กว้างๆแล้วเสพเอาเฉพาะส่วนที่เป็นสาระไปขออภัยอีกครั้งสำหรับการพูดจาไม่ค่อยเพราะนะถ้าท่านแชร์ไปให้เด็กและเยาวชวนดูโปรดให้คําแนะนาด้วยนะครับอีกครั้งถ้าท่านยังคาดหวังให้ผมพูดเพราะขึ้นรบกวนปรับตัวหนนนคครับับบแลล้้วพกิปหา